เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำถนนสักหน่อยนะฮะผมได้ไปอ่านเจอคอมเมนต์น้องคนนึงนะครับเขาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยมาทำถนนหน่อยนะครับวันนี้ผมก็เลยชวนน้อยเกมมาทำถนนซะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นงานปูยางมะตอยนะครับซึ่งเราก็จะมีรถปูยางมะตอยอยู่1คันนะครับแล้วก็รถบด1คันนะครับผมแล้วก็ยางมะตอยนะครับอยู่หลังรถน้อยเกมนะครับน้อยเกมเขาจะขับ10ล้อนะฮะซึ่งด้านหลังรถนี้ก็จะเป็นยางมะตอยเต็มคันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้คือยางมะตอยนะครับผม ไปไงทุกคนเอาล่ะเพื่อประการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหน้างานของเรากันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเกมไปเลย
ผมจัดทรงรถผมก่อนพี่พี่นำไปเลยพี่
โอเคได้เลยครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่แมปใหม่นะครับผมเป็นแมปที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดแผนที่ให้ดูแล้วกันนะฮะว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับ
300กว่าไร่ตึงๆนะทุกคนนะ
เย้ไม่ใช่300ไร่เนี่ยนี่300กว่าแปลงอ่ะดูดิ <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่หน้างานของเรากันดีกว่านะครับผม
เมื่อกี้พี่ไม่ทำอะไรอ่ะพี่
ป่าไม่ได้ทำอะไรดูแผนที่เฉยๆ
หรือว่าพี่ดูลืมสคริปต์ไม่ใช่นะพี่นะ
<laughs> เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เบรกไม่อยู่ผมเบรกไม่อยู่
เอาแล้วจะแทรกมาทำไมนี่เดี๋ยวก็
ไม่แซงพี่ไม่แซงผม
เบียด
ว่าเบรกไม่อยู่
<laughs> แหมขับคันไหนก็เบรกไม่อยู่อะนะ
เบรกมันไม่ดีพี่โอ้โหเบรกมันไม่ใช่สไตล์ผมอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ว่านะขับคันไหนก็เบรกพังคันนั้นนะพี่ว่าไม่น่าใช่อะนะ
เนี่ยเห็นป่ะพี่เห็นป่ะโอ้โห มาครับผมโอ้ยเสียงเบรก เฮ้ยเสียงเบรกล็อกกี้เท่อะพี่
ธรรมดา
ผมก็ต้องส่งเหมือนกันนี่
แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงมาตรงเนินตรงนี้นะลงเขาไปเลย
อ้าวติดอีกแล้ว ตูดพี่ติด
ติดอะไรวะ
ตูดพี่ติดกับเสาหลักลายพี่
อ๋อเอ้ยติดด้านหลังนี่มันติดด้านหลังอ่ะมัน
ผมบอก
เลี้ยวไม่พ้นอ่ะ
ผมบอกแล้วว่าตูดพี่มันติด
โอ้โห ใช่มันติด ตูดรถพี่อ่ะมันติดอ่ะดูดิตูดหางรถเบรกอ่ะมันติดอ่ะตอนเนี้ย
พี่ต้อง ซิ่งเลยพี่ซิ่งเลย
ไม่เกมถอยไปก่อน
ซิ่งให้มันแหกเลยพี่
<laughs> ถอยไปก่อนถอยไปก่อน นี่ประมาณนี้ นี่ได้แล้วนี่
ไปครับผม แบบนี้ขับยากนะทุกคนนะทางมันเล็กนะทุกคน
ใช่โอ้ยพอดีเลยว่ะ ได้เปล่าโอ้ดูเกมดิดูน้อยเกมดิแล้วรถเขาเอามาอย่างยาว
ได้ ไหวชิว ไหวชิวครับผม ธรรมดาครับรถใหญ่เนาะทุกคนนะแล้วเราก็ขนรถหนักด้วย ไม่เบรกผมไม่ค่อยดีนะผมบอกก่อนตอนนี้เดี๋ยวเลี้ยวไวเดี๋ยวเลี้ยวกระทันหันก็แย่นะพี่ผมบอกเลย
ก็น่าจะพลิกลงแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เมื่อกี้ผมก็เหยียบคันเร่งสู้ไว้เนี่ยเมื่อกี้เหยียบผิด
เราจะเลี้ยวพ้นหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้ผมใช้เจอพวงมาลัยอยู่โอ้ยพ้นอยู่แล้วพี่เดี๋ยวเพื่อตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อนตรงไปก่อน อย่าเพิ่งหักอย่าเพิ่งหัก ไปเลย
ทางมันแคบอ่ะ
ไปได้ป่ะพี่ไปได้ป่ะ ไปได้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 เลยได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยไปไง
Nope.
รถลูกผมก็อย่างยาวนะประเด็นนะ อ๋อติด
ทางแคบเนาะ
ติดพี่ติดรถผมติด พี่ไม้ติดพี่เราผมด้วยรถผมติด
<laughs> ไม่ถึงหน้างานแล้วนี่
อ๋อ พี่เอารถลงกันเหรอไปข้างหน้านี่เหรอพี่
ยัง
ไปใหม่ครับผมตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่
ไหวปะล่ะไหวปะนั่นน่ะ <laughs>
ไปได้ไปได้ได้ได้พี่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ส่ง
บอกแล้วว่าเอาหางสั้นมาแล้วก็เอาหางยาวซะเป็นกิโลมาเลย
หางมันจะได้เสมอกันนี่พี่แฟร์กันนี่
เออตายละ
พี่ไม้ก็ยาวผมก็ยาวพี่เออ
ถ้าของพี่ไม่ยาวเท่าไหร่นะ
เนี่ยเราเท่ากันเลยนี่โอเคผมมาได้ไง ขับรถโคตรเซียนนะ เราความเร็วไว้นะทุกคนนะ
โอ้ยซิ่งมาเลยว่ะซิ่งใหญ่เลยว่ะดูดิ
ไปครับผมอือตีเนินจะไหวไหมเนี่ยทุกคนไหวไหมไหวไหมอ๋อยาหยอกหยอกหยอก
มีการหยอกด้วย
อ่าพี่เราต้องทำตรงไหนอ่ะ
นี่ไงซอยไอ้ด้านข้างบ้านหลังเนี้ย
ตรงไหนอ่ะ
นั่นๆๆเห็นไหมที่พี่กำลังจะถอยเข้าไปอ่ะ
อ๋อไอซอยตรงนั้น
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะไปเริ่มมาจากด้านในเลยแล้วกันนะ
โอเคครับผม เดี๋ยวผมปลดลูกไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ยเราต้องเอารถบดเข้าไปด้านหลังก่อนป่ะนี่
เอาเข้าไปก่อนไหมพี่เดี๋ยวผม
ใช่ใช่ใช่
พี่เข้าไปก่อน
ไม่ให้เกมเข้าไปก่อนอ่ะเพราะว่ารถบดมันต้องบดตามตูดอยู่แล้วอ่ะ
ผมกลับรถบดแป๊บนึงนะพี่เอาสุดเลยไหมพี่ผมว่าไม่น่าสุดนะหรือว่าเริ่มจากตอนแรกเลยตรงโค้งนู่นเลย
โอเค มันจะสุดหรือเปล่าอ่ะยางมะตอยที่เราเอามา
ไม่น่าสุดพี่
ที่พี่เคยทำนะมันได้ประมาณหัวโค้งนั่นแหละ นั่นน่ะตามหัวโค้งนี่แหละเออนั่นแหละรอยที่เขาถ่ายไว้อ่ะ โอเค ประมาณนั่นแหละ
เดี๋ยวผมไปถอย10 ล้อเข้ามาแป๊บนึง
โอเคครับ
ไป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 
มาเลยมาเลยให้ดูท้ายให้ปะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมตีนผีมาเอาเอ้ย ผมจะขับเอาหน้าเข้าไปกลับรถข้างในนู้นได้ป่ะพี่
เดี๋ยวจะกลับตรงไหนอ่ะตรงราวตากกางเกงในนี่เหรอ
ไม่น่าได้แล้วเดี๋ยวผมถอยเอา ไปครับผม
ถอยมาถอยมา โอ้ยเบาๆก็ได้ลูกพี่เอ้ย
เบรกมันไม่ค่อยอยู่มันหนักพี่
เฮ้ย
นี่ เบรกไม่อยู่จริงๆพี่ ผมรับประกันได้เลยว่าเบรกไม่อยู่ ไปครับผมค่อยๆถอยกระดิบกระดิบเข้าไป
ประจำที่ครับประจำที่ เบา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 ได้ไหมได้ไหม
ก็เลยไม่เอาถอย
แป๊บนึงกดอะไรวะ
นะครับผมรอพี่ไม้ทำงาน
อ๋อนี่ไงเก็บไปเลยไปเลยเก็บด้านหน้าไป เออ นี่
ติดไหมนะพี่ผมไม่เห็นเลยนะ
นี่ไงเกมมาดูด้านหลังพี่ดิ
ผมไม่เห็นมันล่องหนนะเมื่อกี้เฮ้ยน่าจะพออยู่ทุกคนน่าจะออกอยู่ได้ออก
เรียบกิฟบอกเลยนะครับผมว่าเรียบกิฟ
แต่พี่ถ้าหมดแล้วบอกผมนะ เหมือนมันจะเยอะอยู่นะ
เรียบกริปนะฮะเรียบกิฟนะฮะ
โอเคผมเห็นละ มาครับผม ได้ไหมพี่จะหมดแล้วน่ะ
มาเลยมาเลยเกม
โอ้ย
เกมถอยชนอ่ะ โอ้ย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 
โอเคเต็มแล้ว
โหตัวนี้กองขึ้นใหญ่มากเลยว่ะเกม
<laughs>
ไม่ได้เอารถเกตมาด้วยอ่ะ
โอ้ยเราอยู่มาอยู่กับพี่นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสุดอยู่นะเนี่ยพี่ผมว่าสุดอยู่นะเนี่ย
เหลือพี่ว่าเหลือ
เหลือเฟือผมบอกเลย
ใช่เดี๋ยวเราไม่ด้านข้างนี้เราก็ยังไม่ได้เทเดี๋ยวเรามาเทด้านข้างต่ออีกเห็นไหม
มาเทซ้ำอีกรอบนึงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ให้ มันครบเลนใช่ไหมพี่
yes sir
ถ้าหมดแล้วบอกผมนะผมเข้าไปเทใหม่มันจะได้ไม่เป็นกองพี่
โอเคครับผม
พี่หยุดเครื่องเลยนะไม่งั้นมันปล่อยเรื่อยๆนะ
โอเคมาเลย
พี่หยุดเครื่องยังพี่
หยุดแล้วหยุดแล้ว เบาลูกพี่เบา ลูกพี่ไม่เบาให้ผมเลยอ่ะลูกพี่อ่ะลูกพี่แรงเกินอ่ะ
เอ นั่น ผมเบาสุดแล้วเนี่ยมันแต่รถมันไหลไปหา
ลูกพี่แรงเกินอ่ะลูกพี่อ่ะ
นี่ โคตรเนียนแต่ตอนนี้เป็นกองนะทุกคนนะ
ใช่
เดี๋ยว พอแล้วพี่ขยับไปอีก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 เลย <laughs> เข้าไปไม่ได้รถผมคือ ไปอีกไปอีกพี่ไปอีก
ติดรถเกมอะ ไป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 อีกไปอีก
เดี๋ยว ผม ผมโยนหางทิ้งก่อนพี่ อื้อ
พอ ถอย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอารถบดมาบดก่อนแป๊บนึง
บดเลยพี่ เราต้องบดก่อน
เราไม่ได้เอารถเกรดมาว่ะเกม
ไม่เป็นไรครับผมรถบดอยู่ช่วยได้100%นะผม
มันให้กดตัวอะไรนี่
กดตัวบีทำงานเฉยๆเอาพี่
ใช่เหรอ นี่ไงเอ้ย โอ้โห ไอ้ตรงที่มันเป็นกองนี้พี่ว่าต้องช้ารถเกรดว่ะ
น่าจะต้องใช้รถเกียร์นะพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึง
เหยียบเลยพี่เหยียบเลย
ค่อยๆไป โอ้โหดูดิตรงนี้กองใหญ่มาก ไม่ลงด้วย
เบิ่มเบิ่มเลยพี่โอ้ยังมาต่อยเอาเอาติดติด
ชิบหายแล้ว ไม่ลงว่ะเฮ้ยลงไหมลงไหมเหมือนจะลงอยู่นะ
ลงลงพี่ลงลงพี่เราต้องย้ำย้ำ ถอยใหม่พี่ถอยใหม่ ลงทีละนิดทีละหน่อยพี่ ย้ำเลยย้ำเลย
เฮ้ย ไม่ลง ติด แงกเลย
นี่ไงพี่ไม่ติด
อู้ยกล้อยกล้อ
ผมบอกแล้วไม่ติดแล้ว
ทำไมมันติดอ่ะ มาไปด้านข้างก่อนแล้วกัน ไม่ลงเลยว่ะตรงนี้กองใหญ่มาก นี่
ได้ปะพี่ได้ปะหมดปะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ อีกแถวนึงเดี๋ยวเราเอามาอีกแถวนึง ตอนนี้บดให้มันแน่นก่อนตอนนี้ยางมะตอยมันออกด้านข้างแล้วอะ ถอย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 เดี๋ยวถอยก่อน
ถอยเลยพี่ถอยเลย
ซอยนี้ก็ทำแค่นี้ไปก่อนนะฮะ จริงๆแล้วมันต้องมีรถเกรดด้วยหรือเปล่าวะ ไม่ต้องนะ
ไม่พี่จริงๆรถบนถนนนี่คือตรงยาวเลยมันจะเนียนเลยมันที่มันเรามันเทกองเฉยเลย งง
<laughs> ไม่เราที่แรกเราไม่รู้สูตรไงเดี๋ยวนี้เรารู้สูตรแล้วไง
รถเก๋อะพี่
เฮ้
ซื้อมือสองมาโดนย้อมแมววะเนี่ย
ยไม่น่าใช่อะนะ เฮ้ยพี่ว่าพี่เอารถเกรดมาดีกว่าว่ะเดี๋ยวเราเสกรถเกรดมาเลยครับผมใช้วิชามารนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บ บอกเลยว่ารถเกรดต้องออกงานแล้วครับงานนี้นะฮะเฮ้ยมาแล้ว yes เค มาแล้วว่ะ
อ้าว
ลุยครับวัยรุ่น มาครับ พี่น้อยเกมพร้อมยังครับผม
รถติด
อะไรอะเกมมันทำอีท่าไหนนั่นอะ
ปีนกองมาเลยพี่
เฮ้ยเก
ได้อยู่พี่
มลาดได้ยังนั่นอะ
ยังพี่ยัง
อ๋อนึกว่ากดลาดมันจะมีที่กดอยู่อะไม่ใช่มันติดอันนี้ติดรั้วเดี๋ยวพี่ออกไปก่อน
นี่ได้แล้วพี่เมื่อกี้มันติดกองยางมาตอยพี่
อะเกมถอยมา
เลยมาเลยพี่
ไม่เกมจะเอาเข้ามาทำไมอ่ะ
อ่ะแล้วเกรดเดอร์ออกไปแล้วทุกคน
เกมจะเอาเข้ามาทำไมนี่ มาแล้วจ้ารถเกรดเดอร์ ตามผาลงนะฮะแล้วก็เกตไปเลยนะครับผม
มาเลยถอยมาเลยพี่ถอยมาเลยถอยมาก่อนพี่ถอยมาก่อนผมปิด
<laughs> เฮ้ยพี่น้อยเกมนี่ ไม่ได้เรื่องเลยนะพี่น้อยเกมนะ เกม
ครับผม
เอารถเข้ามาก่อนเอ้ยเดี๋ยวให้พี่เกตก่อนก็ได้เนาะ
เกตก่อนพี่เกตก่อนพี่
โอเคครับผม
เกือบจะติดรั้วแล้วพี่โอ้โห
ไหนอ่ะไอกองตรงใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปแล้วพี่เนี่ยแหละพี่เกตไปแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
พี่เกตไปแล้วเมื่อกี้นิดหน่อย
เจอของจริงไปอะดิ
โอ้รถโอ้โหรถอ่า รถเอารถพยายามมาตามมาก่อน
เกมจะบดอีกรอบปะ
ไม่ปวดแล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
ครับผม
มาเอาออกมาก่อนเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเอ้ยเราเริ่มจากตอนนั้นนะเกมปิดประตูก่อนแล้วเกมก็ถอยไป
ใช่พี่ ไม่พี่เริ่มจากตรงที่ผมอยู่นี่เริ่มจากตรงที่ผมจอดนั่นแหละคือตรงที่มันไม่โดนยางมะตอยพี่
อ๋อโอเคได้ แล้วตอนนี้มันดำแล้วนี่หว่า
ใช่พี่ตรงนั้นมันดำหมดแล้ว
เดี๋ยวเก็บงานนิดหน่อย
ถ้าหมดแล้วบอกนะพี่ผมจะได้ถอยเข้าไปหา
ได้เลย
เราก็นั่งอยู่ในรถชิวๆยาวไปนะทุกคนนะ
เฮ้ยเกมเป็นไง อย่างเนียนบอกเลย ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วแป๊บนึงนะ
หมดแล้วนะพี่พอดีเลยเนี่ยนะ หรือว่ายังนิดเดียว
มา ทำมาเลยเติมเลยเติมเลย เบาลูกพี่เบาลูกพี่เบาเอ้ยลูกพี่ดีใจร้อนมากเลยอะ
ไป เออ
นั่นไงมีสกิดทุกรอบ
เออ เฮ้ยมันจะเหยียบคันเร่งผิดนะพี่ มาเหยียบคันเร่งผิด
มีการเหยียบคันเร่งผิดด้วยอะโอ้โหดูดิ
โอ้โหพี่นิดเดียวเองไม่เป็นไรเนาะพี่โอเค สุดแล้วพี่สุดแล้ว
เกมรู้เปล่ารถปูยางมะตอยนี้พี่ซื้อมากี่ล้าน
ล้านกว่า
ไม่2 ล้านอะ
ๆโอ้ไม่เชื่อครับผม
ร้านแรกไม่มีไงซื้อล้านสอง
มุกนี้ก็มาครับผม
<laughs> โอ้ยมาแล้วว่ะรถบดตีนผี ได้เปล่าได้เปล่าเกมมาก่อน
อ่า
เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ อ่ะ
ถอยใหม่ผมถอยซับผมถอยพี่ซ้ำซ้ำก่อนพี่
ไปเลยไปเลย อ่ะเดี๋ยวพี่ถอยไปแล้วกัน
พี่มาพี่เก็บรายละเอียดเลยก็ได้พี่มาเก็บเลยก็ได้เดี๋ยวผมเก็บต่อเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอาตรงนี้ไปแล้วกันรู้สึกว่าตรงนี้จะยังไม่ค่อยเนียนว่ะ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะขาดอ่ะ
ใช่พี่ตรงฝั่ งขวาพี่ฝั่งขวาของถนนนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาละเติมละเริ่มเติมแล้วพี่เริ่มเติมละ ผมเหยียบทุกที่มันก็เติมเลยให้เลย
เดี๋ยวพี่จะถอยไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะเอาฝั่งขวาบ้าง
ต้นร
ต้องถึงมือรถเกตไหมนี่
ไม่ถึงพี่ อืม เดี๋ยวผมซ้ำอีกทีนึง
ได้เลยได้เลยชนชน
ฝั่งซ้ายตอนนี้มีนิดหน่อยพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอาฝั่งนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เลย ครับผม
เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน
อ่าพี่เหยียบพี่เหยียบปุ๊บมันหายเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยกดผิด ไป นี่เดี๋ยวพี่เก็บตามข้างๆกำแพงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเกมบดตามเลยนะ
โอเคครับผมตามเลย
อย่าลืมมาบดฝั่งซ้ายนะเกม
ได้ครับผมได้ไม่มีปัญหา
เฮ้ยยางมาตอยหมดแล้วเกม
ไม่มีปัญหา ตรงไปตูดล็อกกี้เลยพี่
ตอนนี้มันขาดอยู่ โอเค
หมดแล้วไม่ใช่เหรอพี่โอเคเดี๋ยวผมไปถอยมาให้
ได้เลยครับ เย้กำลังขับรถเอาเดินชนกันเนี่ย
อ๋อ เขาเรียกว่าจิตใจเดียวหัวอกเดียวกันพี่
เออ ทางตรงกลางแล้วเดินชนกัน
ครับผมค่อยๆถอย
โอเคมาเลยครับ มีไฟป่ะเนี่ยเฮ้ยมีไฟด้วยครับ
ค่อยๆถอยเทดิ
มาเลยครับวัยรุ่นมาเลยครับวัยรุ่นเบาลูกพี่ จัดมาเลยครับผม
โอเค
สวย
เสร็จแล้วพี่
โอเคครับเฮ้ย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 พี่เปิดเครื่องไว้เหรอเนี่ยเอ้าชิบหายแล้ว
โอ้ยแย่ละ
แย่แล้วเกมเอารถเกตมาด่วนเลย
รถเกียร์ต้องได้โรงงานอีกแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ เฮ้ยพี่ไปเผลอพี่ว่าพี่ปิดแล้วนะแสดงว่าพี่กดสลับกัน
แล้ว ผม ผมถอยให้
<laughs>
เอารถเกียร์ดันเลยพี่รถเกียร์ดันเลย
ได้เลยได้เลย
ตอนนี้เราก็ทำถนนยาวๆไปนะทุกคนนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะผม
ใช่แล้วครับผมจัดไปครับ
เกเดอร์มาเลยพี่เอารถเกเดอร์เข้ามาเลย
ได้เลยครับ MG 430E นะครับผม
ผมอยากนั่งไปด้วยพี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ผมขึ้นไม่ได้ เอาเลยไปเลยเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้าให้
<laughs>
เอาเลยถ่ายตั้งแต่ตรงนั้นฝั่งข้างหน้าเข้ามาเลยก็ได้พี่ตั้งผานไว้แล้วเรียบร้อยแล้วใช่พี่
ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงกลางก็ได้นะพี่ตรงฝั่งฝั่งขวามือพี่มันก็ไม่เท่ากันนะ
เอาเหรออู้ตัวนี้ขาดไปแล้วว่ะ
มันเป็นเนินที่ธรรมดาผม
เอาเหรอ
เลย แค่ตอนนี้มันเป็นเนินที่นี่
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมเอารถบดอ๋อมันเป็นเนินนี่หว่าช่างมันนะ
ใช่มันเป็นเนินเนินถนนขึ้นมา
ช่างมันช่างมัน
มันเป็นของมันอยู่แล้วพี่อันนั้น
เฮ้ยเกมลืมโอ๊ย รั้วมันเปิดออกมาด้านนอกว่ะลืมไป
พี่ต้องถอย พี่ต้องถอยแล้วผมก็เปิดประตูพี่หรือว่าพี่จะถอยออกไปเลยก็ได้
แทนที่มันจะเปิดออกไป ด้านนอกอะนะ
มาได้คงมาได้คงมาได้พี่ได้ได้ได้
เอาติด
ได้พี่ได้เนี่ยว่าผมบอกแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเรากลับรถก่อน
ผมไปต่อนะ
โอเคครับ
มาครับผมเหยียบเลยรถเราตัวแรงครับผม
เฮ้ยเกมแมปเนี่ยเวลาเราขับรถเหยียบหญ้านี่คือแบบว่ามันเป็นรอยด้วยนะ
นี่เรียบร้อยไปที่รถบดเหยียบหญ้าด้วย
ไม่ใช่ขับรถอะไรก็แล้วแต่อะ
อ๋อหญ้ามันตาย
เราขับ เออใช่
อันนี้น่าเป็นหญ้าปลูกก็พี่มันจะมีอยู่พี่หญ้าปลูกของมันจะมีอยู่ หญ้าปลูกที่เขาไว้ตัดขายพี่มันจะมี มาแล้วพี่ไม้มาแล้วทุกคน
โอ้โหแคบเกินหน้างานก็ โอ้โห แล้วเป็นกำแพงหินด้วยนะครับผมโอ้ดูดิเกมพี่ปีนกำแพงไปแล้วอะ
มาได้พี่มาได้ เกรดเดอร์สายบู
สู้ชีวิตมาก
โคตรเนียน
เป็นไงสุดยอด ได้เปล่า
โอเคพี่ถนนเสร็จละประมาณนี้
เอ้ยเกมขาดว่ะเดี๋ยวนะ ตรงนั้นขาด
มันเป็นเนินพี่ตรงนั้นอ่ะ
รถบดรถบด รถบดมารถบดมาปิดงานหน่อยรถบด นิดหน่อยนิดหน่อย
ครับผม
เนี่ยตอนเนี้ย ไอ้ตอนนี้มันเป็นกองดินนี่หว่า
ใช่มันเป็นเนินดิน
โอเคไม่เป็นไรได้ปะน่ะได้อยู่นะ
ได้อยู่พี่ได้อยู่นิดเดียวนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค เฮ้ยเป็นไงครับทุกคน
เนาะ
ปูยางมาตอยนะครับผมในซอยหมู่บ้านนะฮะก็คือแบบงบประมาณเขาจำกัดมาแค่นี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทางเข้าไร่นะครับส่วนเขาก็จ้างเรามาทำแค่นี้นะฮะถึงหัวโค้งนะครับผม งานนี้ก็รับมา 200,000 บาทนะครับ <laughs> ใช่ไหมเกม
คุ้มเลยพี่คุ้มกว่าค่าน้ำมันเลยพี่
<laughs> คุ้มดีโถเอ้ย <laughs> ทำแป๊บเดียวอะทำกี่นาทีนี่ตอนเนี้ย
23อ่ะ <laughs> เสร็จเลย
โอ้โห23 นาทีครับเสร็จเลยนะฮะเป็นไงสวยงามพระราม 8นะครับผม โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะครับก็อ่านทุกคอมเมนต์นะก็คอมเมนต์ไหนถูกใจก็เดี๋ยวจะมาทำคอมเมนต์นั้นก็ได้นะครับผมก็รอติดตามแล้วกันนะฮะก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคนนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมกับน้อยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ